สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Gamesixtv อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Wherewindsmeet คือเกมใหม่จากจีนเลยนะครับ เกมแบบจอมยุทธเลยนะครับผม วันนี้ จะมาสอนวิธีอัพ skill นี้ครับทุกคน skill นี้เลยครับ skill ที่ทุกคนอยากจะมีกันนะครับ แต่จริงๆมันมันไม่ได้ยากขนาดนั้น ขอแค่เราขยันแล้วก็นั่งทำ quest แล้วก็เก็บพวก แบบอ่าเขาเรียกว่า life skill ของของของในเกมครับอ่า เก็บให้เยอะที่สุดนะครับ อ่าถ้าเป็น skill ขั้นแรกก็จะเป็นแบบว่าตัดมิติครับ กระโดดขึ้นไปแล้วตัดมิติถูกไหมคือ skill แรกเลยที่ที่ให้มาก็คือเป็นกระบี่นะครับ จะใช้กระบี่ในการบินถูกไหมฮะอ่า แบบนี้เลยนะครับ ส่วนที่สองนี่ครับ จะเป็นอย่างนี้ อันนี้จะเป็นหอกแทน จะใช้หอกแทนนะครับ จะบินขั้นสองมันก็จะมีเลเวลในการอัพของมันถูกไหมฮะ อ่า แล้วขั้นสามก็ใช้เป็นพัด อ่า ขั้นสี่จะเป็นหมัดแทนนะครับประมาณนี้เลยนะครับ แต่หมัดยังไม่เข้านะ เดี๋ยวหมัดก็เข้านะครับ เพราะตอนนี้เซิร์ฟจีนหมัดเข้าแล้ว เดี๋ยวก็น่าจะมีหมัดให้เรามาเล่นกันนะครับ ส่วนวิธีการอัพ มันมีวิธีอย่างนี้นะทุกคน วิธีการอัพอย่างที่พูดไปนะครับ นี่ ขั้นแรกเห็นไหมขั้นแรกคือไม่ไม่ไม่ยาก เราเล่นตาม quest ไปเดี๋ยวเราก็ได้ขั้นแรกมาอยู่แล้วครับ แล้วเราก็ไปเรียนจากอ่าไอชาวประมงนะครับ ชาวประมงน่าจะมีคนทำคลิปเริ่มตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าวิธี หา skill บินยังไง อันนี้ผมจะมาสอนวิธีอัพละกันครับ สอนวิธีอัพนะครับ ขั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่ครับ นี่ไง ขั้นที่หกจะใช้ทั้งหมด เก้าพัน point นะครับ เก้าพัน point นะ อ่า เก้าพัน point เลยทุกคน เก้าพัน point หาได้จากไหนล่ะครับ หาได้จากไหนใช่ไหม หาได้จากพวกนี้เลยทุกคน อันนี้ก็ได้ อันนี้เก็บยิงก็ได้ พวกที่เป็น quest เขียวครับ คือเก็บได้หมดเลยนะทุกคน จะได้แต้มมานะครับ นี่ อันนี้ก็ได้นะทุกคน นี่ อันนี้ก็ได้นะครับ นี่นี่นี่เห็นปะ ได้เลยก็ได้นะครับ quest เขียวนะครับ ส่วนมากคืออะไรที่เป็นสีเขียวนี่คือทำได้หมดเลย หรือว่าขึ้นในหน้าจอนี้ก็ทำได้หมดเลยนะครับ ก็เก็บ เก็บทุกอย่างเลยจริงๆ ก็คือ เป็นไม่ได้ก็คือเก็บให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกเมืองก็ได้ครับ แต่ก็ถ้าไม่ไม่ได้อยากแบบว่าเก็บทุกอย่างก็คือเอาแค่เลือกบาง quest ก็ได้นี่ เนี่ยเลือกอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันไหนที่ที่เราแบบไม่อยากทำเราก็ไม่ต้องทำก็ได้ แต่ส่วนมากคือถ้าทำแล้วคือมันจะได้อย่างอื่น เพิ่มเติมมาด้วยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ จริงๆก็ควรที่จะทำหมดทุกอันนะครับ จะดีกว่านี่อะไรเอ่ยนี่ก็คือต้องทำนะครับ ประมาณนี้เลยในการอัพเลเวลนะครับ จะอัพแค่โซนของอันนี้อย่างเดียวนะครับ โซนด้านบนก็คือเมืองด้านบนอย่างเดียวนะครับทำแค่โซนด้านบนนะครับ ถ้าโซนด้านล่างมันจะได้เป็นอ่าเขาเรียกว่าวิ่ง speed มันจะได้วิ่ง speed มา แต่โซนด้านบนจะได้บิน spacebar วิธีการใช้นะครับก็คือการกด spacebar ค้างเลย แล้วก็กด spacebar อีก สี่ ทีนะครับ เพื่อ combo ในการบินนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนคนที่ไม่รู้ว่า เอ้ย แล้วสุดท้ายแล้วถ้าเราทำเสร็จแล้วเราจะทำยังไงต่อใช่ไหมครับ พอเราได้ point ตามที่ต้องการแล้วใช่ไหมเรากลับมาส่งกับไอ้คนที่ประมงนึงครับมันจะอยู่ตรงนี้เลยขึ้น ถ้าเราทำเสร็จอะในใน point ของของมันแล้วก็คือถึงจุดสูงจุดสูงสุดของ point ในแต่ละเวลแล้ว มันจะมีไอตัวก็เรียกว่า quest สีเขียวอะก็คือเป็นสมุดสีเขียวขึ้นตรงนี้เลย สามารถที่จะมาคุยกับมันต่อได้ครับ เนี่ยขึ้นตรงนี้เลยครับ ขึ้นตรงนี้ พอขึ้นตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็เอาของอะของที่เราได้จากเลเวลอะจากตรงนี้นะครับ มาส่งมันอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยเผื่อคนแบบว่าอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ผมจะลงละเอียดนิดนึงแล้วกันเนาะก็คือตรงนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวนะปึ๊บ อ่า ขึ้นตรงนี้ใช่ไหมทุกคน นี่เวลสี่ใช่ปะส่วนมากจะทุกคนจะมาส่งตอนเวลสี่นะครับ ก็คือมันจะได้ของชิ้นนี้ใช่ไหมเพราะทุกคนทำ quest เสร็จแล้วปุ๊บมันจะให้มันต้องการสิ่งนี้เพื่อที่จะอัพเลเวลต่อ ก็คือพอเราทำถึง สี่พัน แล้วอะทุกคน สี่พันอะพอถึง สี่พัน มันจะให้ตัวนี้มา เราสามารถที่จะเอาไปส่งไอ้ตัวอ่า เอ็น พี ซี ประมงต่อได้เลยครับ เพื่อที่จะอัพตรงนี้นะครับ แล้วก็จะปลดล็อกขึ้นเรื่อยๆครับ นี่ จนถึงเลเวลหกก็คือแบบบินแบบใช้หมัดเอานะครับทุกคน ก็ประมาณนี้อย่าลืมเอาไปส่งกันด้วยนะครับ ใครที่ทำถึงแล้วแต่ไม่รู้ เอ้ย เราอัพ skill เอ้ย เราจะอัพเลเวลมันยังไง ไม่มีใคร ไม่มีใครออกมาบอกเลยว่าต้องอัพ ต้องอัพยังไงถึงจะได้ขั้นต่อไป มีแต่คนทำคิดว่าวิธีจะทำอ่าไอ้ skill ที่แบบมันบินได้มันทำยังไงถูกไหมครับ แต่ไม่ไม่ได้บอกวิธีอัพถูกไหมครับ ก็วิธีอัพก็ประมาณนี้นะทุกคน คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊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 งและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ เจอกัน บ๊ายบาย